หรือไม่ครับพี่น้อง นี่ครับ ชุดนี้ลิเกลำครับ อ้าวเว้ย นี่ครับ อ้าวเว้ย ส่วนทางด้านราชบุตรเทพประธาน หลังจากถูกพระองค์ท่านเชษฐาเทพราชในประเทศ เอาแล้ว ไอ้นี่พังหน้าพังตามารับ
เนาะ เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่แหละองค์เทพประธาน
วันนี้ไหม
เออ
ขู่เลย
ฮะ
ขู่มัน
ขู่มันนะ
ขู่มัน
เฮ้ย
ไป
มีน้ำด้วย
อะไร
ขู่พ่อว่าพ่อเป็นงูไง
พ่อเป็นคนภาค
ไม่เอาแล้วไม่ต้องมาขู่
เฮ้ย
จับตัวมัน
ฮะ
จับตัว
มึงจะตะโกนทำไมเนี่ย
จับตัวมัน
จับตัวมัน
เออ
เฮ้ย หยุด
ทำอะไรเนี่ย
นี่คือการจับตัว
ทำอะไร
จับตัว นี่คือการจับตัว
ไปแปรงฟันก่อนแล้วก็มาเล่นลิเกไป ไม่ต้องตลาด
นั่นหนาว
แปรงฟันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย ใช่ตัวที่ไหนนี่มันแขนแล้วไม่ใช่ตัว
ไม่ใช่ตัวเหรอ
ไม่ใช่
เอาไงอะ
จับไหม
จับไงอีก
จับไหมเลย
จับตัวมันอะ
จับตัว
เฮ้ย เริ่มโตแล้วนะสอนรามเนี่ย
ทะลึ่งแล้ว ทำอะไรอีกเนี่ย
จับตัว
นี่มันใช่ตัวที่ไหน นี่มันขา
เฮ้ยจับตัว
จับทำไม
ที่ผายมันมีตัวที่ไหนล่ะ
ที่มึงจับทั้งหมดน่ะเขาเรียกว่าตัว
มึงไม่เจ็บคอบ้างเลยวะ
กูโหด
เฮ้ย มึงจะไม่เทพานอ่ะ
เราเทพประธาน เรามาครั้งนี้เนี่ยคงจะมีทรัพย์สินเงินทองติดตัวมาบ้างเดี๋ยวจะให้กับพวกท่านไปแต่ว่าพวกท่าน
พวก
ไว้ชีวิตเราได้หรือเปล่า
ที่กูมาในวันนี้ ทรัพย์สินเงินทองกูไม่ต้องการต้องการเพียงอย่างเดียวชีวิตของมึงไอ้เทพทาน
ถ้าอยากได้ชีวิตเรา
พวกกูนี่เสียงดังทั้งนั้น
เอาชีวิตเจ้ามาแลกไปก็แล้วกัน
ตายเนี่ย
แหกปากกันเข้าไปพวกมึง
ระวังตัวพี่
นะยานะยาให้หยุดนะหยุดนี่อาวุธ ให้นอนชีวิต
ไอ้โจรรู้ดี
นี่ยานะยา พูดอะไรวะ นี่อย่านะอย่าให้หยุดนะหยุด นี่อาวุธ อโนดชีวิต อันนี้อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงไม่เหลือแม้เพียงแต่สิ่งถ้าวันนี้ชีวิตอาคาดวิ่ง
วันนี้ถูกสับมึงต้องกลับไปส่งอย่าคิดจะดมหลีกลี่ มึงคงต้องพ่าย
แต่ละคน
กลายเป็นทีต้องหมดศักดิ์ศรีสูญสิ้น
ว่าอาวุธในมือจงรีบมาวางมึงหมดหนทางจะไป วันนี้ทางตันราชันต้องตายบอกองค์เจ้าชายเป็นชิ้น นี่กูเป็นโจรไม่ใช่คนกระจอกวันนี้ขอบอกเช็คบิลเช็คบิล วันนี้จะเป็นวันตายของไอ้เทพกัน
ตอนนี้ประเทศไทยมันจึงไม่เจริญ
เฮ้ย
เรื่องทำดีเจ้าเมินมาคิดเดินข้ามมิน มายึดอาชีพเป็นโจรเหมือนโลดโผนทำผิดไม่ตั้งหลัก รักชีวิต เหมือนไม่คิด ทวิน พวกหากินป่าเถื่อนยังมีกันเกลื่อนแผ่นดิน
ชีวิตมึงกูขอแล้วนะ
ไม่ต้องพูดมากฆ่ามัน
อย่าให้มันรอดไปได้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไอ้เสือบุก
อ้าวเฮ้ย
ใครก็ได้